สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ The Washington Post ที่เปิดเผยว่ารัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพีท เฮกเซตได้แจกจ่ายบันทึกเมื่อกลางเดือนมีนาคม ซึ่งสั่งการให้เพนตากอนให้ความสำคัญกับการวางแผนสงคราม โดยมุ่งเน้นไปที่ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตกับจีนบันทึกดังกล่าวซึ่งเรียกว่าคำแนะนำยุทธศาสตร์กลาโหมแห่งชาติชั่วคราว ระบุอย่างกว้างขวาง และบางครั้งมีรายละเอียดที่แสดงถึงความไม่เป็นกลางทางการเมือง เกี่ยวกับการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเตรียมพร้อมและชนะสงครามที่อาจเกิดขึ้นกับปักกิ่ง และปกป้องสหรัฐจากภัยคุกคามในบริเวณใกล้เคียง รวมถึงกรีนแลนด์และคลองปานามา ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพนตากอนมองว่าจีนเป็นภัยคุกคามที่กำหนดจังหวะอันดับหนึ่ง แต่ยืนยันว่ารัฐบาลทรัมป์ตั้งใจที่จะทำสงครามกับจีนในกรณีที่จีนบุกยึดไต้หวัน บันทึกของเฮกเซตนำเสนอกลยุทธ์การยอมรับความเสี่ยงในยุโรปและส่วนอื่นๆของโลก เพื่อมุ่งเน้นความพยายามทางทหารไปที่คู่แข่งที่มีอาวุธนิวเคลียร์อันดับต้นๆ การวางแผนกองกำลังและจุดมุ่งเน้นใหม่ของเพนตากอนจะพิจารณาความขัดแย้งเฉพาะกับปักกิ่ง เมื่อวางแผนสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับสงครามกับมหาอำนาจ และปล่อยให้ภัยคุกคามจากมอสโกถูกดูแลโดยพันธมิตรยุโรปเป็นส่วนใหญ่ค่ะนอกจากนี้เฮกเซตก็ยังเขียนว่าจีนเป็นภัยคุกคามหลักของกระทรวง และการป้องกันไม่ให้จีนยึดครองไต้หวันโดยสมบูรณ์ ขณะที่ปกป้องแผ่นดินใหญ่สหรัฐพร้อมกัน เป็นสถานการณ์ที่กำหนดจังหวะเพียงหนึ่งเดียวของกระทรวง ซึ่งบันทึกนี้กระตุ้นให้พันธมิตรเนโตรับภาระที่มากขึ้นอย่างมากในการแบ่งปันด้านกลาโหม และแจ้งเตือนยุโรปในกรณีที่มีภัยคุกคามที่อาจจะใหญ่ขึ้นจากรัสเซียค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าสหรัฐอิหร่านกำลังจะเผชิญหน้ากัน หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขู่ถล่มหนักหากอิหร่านไม่ยอมตกลงนิวเคลียร์ใหม่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและอิหร่านทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากทรัมป์ขู่ว่าหากอิหร่านไม่ทำตามข้อตกลงเกี่ยวกับนิวเคลียร์ฉบับใหม่ จะเกิดการทิ้งระเบิดในลักษณะที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ท่ามกลางการเคลื่อนไหวทางทหาร และมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจที่สหรัฐดำเนินการต่ออิหร่านในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่สหรัฐได้เคลื่อนไหวทางทหาร มุ่งกดดันอิหร่านหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 ไปประจำการที่เกาะดิเอโกกาเซีย ซึ่งอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีได้ทั้งอิหร่านและเยเมน รวมถึงการทิ้งระเบิดโจมตีเยเมนอย่างรุนแรง และการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีชุดที่ 2 ไปยังภูมิภาคนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้มาตรการบีบบังคับทางเศรษฐกิจ โดยทรัมป์ขู่ที่จะใช้ภาษีศุลกากรทางอ้อม ต่อประเทศที่ค้าขายกับอิหร่าน ขณะที่อิหร่านเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อการคุกคามของสหรัฐ โดยปฏิเสธการเจรจานิวเคลียร์โดยตรงกับทรัมป์ผู้นำสูงสุดอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีของอิหร่านก็ออกมาเตือนว่าการรุกรานใดๆจะได้รับการตอบโต้อย่างรุนแรงและเด็ดขาดขณะที่กองทัพอิหร่านและกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC ได้เปิดเผยถึงฐานขีปนาวุธใหม่ รวมถึงอาวุธรุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง ขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา อิหร่านก็ได้ติดตั้งขีปนาวุธบนเกาะยุทธศาสตร์ 3 แห่งทางตะวันตกของช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งการติดตั้งดังกล่าวทำให้อิหร่านสามารถควบคุมน่านน้ำได้โดยรอบ และอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีฐานทัพของสหรัฐในภูมิภาคได้ค่ะ ไปต่อกันที่ มอร์แกน สแตนลีย์ ซิตี้กรุ๊ป และ โกลด์แมน แซคส์ ที่เผยแพร่การคาดการณ์ราคาทองคำที่ปรับใหม่สำหรับปีนี้และปีต่อๆไป ขณะที่การวิ่งขึ้นของทองคำยังไม่มีวี่แววว่าจะชะลอตัวล่าสุดราคาทองคำเคลื่อนไหวที่ 3,125 ถึง 3,126 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ราคาทองคำในไทยรับซื้อที่ 49,950 บาท และขายออกที่ 50,000 กับอีก 50 บาท ต่อทองคำ 1 บาทเอมมี่โกเวอร์ นักยุทธศาสตร์สินค้าโภคภัณฑ์ด้านโลหะและการขุดที่มอร์แกนสแตนลีย์ระบุกับบลูมเบิร์กเมื่อเช้าวันจันทร์ว่า ราคาทองคำที่พุ่งสูงถึงระดับสูงสุดตลอดกาลนั้น มีแนวโน้มมานานแล้ว และทุกครั้งที่นักวิเคราะห์คาดการณ์จุดสูงสุด มันก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อไป โดยโกเวอร์กล่าวว่ามอร์แกนสแตนลีย์ยังคงคาดหวังว่าสภาพแวดล้อมมหภาคสำหรับทองคำเมื่อเทียบกับหุ้นและพันธบัตรจะดีขึ้นหลังจากที่เผชิญกับสภาพแวดล้อมระดับมหภาคที่ยากลำบากสำหรับทองคำโดยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นดังนั้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลงน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนสำหรับทองคำเพราะตราบใดที่ความต้องการทองคำจริงยังคงอยู่และปัจจัยมหภาคเข้ามาสนับสนุนเราจะยังบอกว่าทองคำยังไม่ถึงจุดสูงสุดค่ะ ไปที่ฝรั่งเศสค่ะที่ศาลกรุงปารีสตัดสินให้มารีนเลอเปนซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม National Rally ในรัฐสภาฝรั่งเศสมีความผิดฐานยักยอกเงินกองทุนรัฐสภายุโรปโดยจ้างผู้ช่วยปลอมเป็นผู้ช่วยสมาชิกพรรคที่เป็นการประกาศจากผู้พิพากษาเมื่อวันจันทร์ค่ะผู้พิพากษาระบุว่าเลอเพนมีความผิดฐานยักยอกเงินกองทุนสาธารณะขณะที่สมาชิกรัฐสภาของพรรคอีก8คนมีความผิดฐานยักยอกเงินและสมาชิกพรรคอีก12คนมีความผิดฐานปกปิดข้อมูลศาลประเมินว่าความเสียหายต่อรัฐสภายุโรปอยู่ที่ประมาณ 2.9 ล้านยูโรโดยตัดสินให้จำคุกเลอเปน4ปีรวมถึงคุมประพฤติ2ปีนอกจากนี้เลอเปนจะไม่สามารถได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งในหน่วยงานของรัฐได้นานถึง5ปีด้วยกันค่ะแต่ว่าเลอเปนจะไม่ต้องเข้าเรือนจำแต่จะต้องรับโทษโดยใช้สร้อยข้อมืออิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านแทนนอกจากนี้เลอเปนยังถูกสั่งให้จ่ายค่าปรับแสนยูโรอีกด้วยสำหรับเลอเปนและสมาชิกพรรคการเมืองอีก24คนถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินของรัฐสภายุโรปโดยกล่าวหาว่าจ้างผู้ช่วยสมาชิกรัฐสภาปลอมและนักการเมืองเหล่านี้ถูกกล่าวหาว่าใช้เงินของ EU ในทางที่ผิดค่ะปิดท้ายวันนี้กันที่กลุ่ม BRICS เดินหน้าพัฒนาระบบชำระเงินทางเลือกระดับโลกซึ่งก็คือเป็นทางเลือกแทนระบบ SWIFT และลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐความสำเร็จในความพยายามนี้จะเร่งกระบวนการลดบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐและสร้างปัญหาสำคัญทางเศรษฐกิจให้กับเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากที่รัสเซียผลักดันอย่างหนักให้ BRICS พิจารณาเครือข่ายชำระเงินทางเลือกเพื่อทดแทนระบบ SWIFT ที่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักเป็นแผนที่มีความทะเยอทะยานและทำได้ยากกว่าที่พูดหลังจากการประชุมสุดยอด BRICS ที่คาซานประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็ยอมรับทันทีว่าไม่มีแผนทันทีโดยกล่าวว่ากลุ่มเศรษฐกิจไม่ได้และไม่ได้กำลังสร้างระบบดังกล่าวแม้จะมีความชัดเจนว่า BRICS ได้ผลักดันแผนงานนี้และกำลังมีความคืบหน้าหลังจากที่แอนตันซิลูอานอฟรัฐมนตรีการคลังรัสเซียเน้นย้ำว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการค้าและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศสมาชิก BRICS ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ